เวทนาสามเกี่ยวกับความเพียรละอกุศลและเจริญกุศล ท่านผู้จอมเทพ เรากล่าวโสมนัสว่ามีสองอย่าง คือ โสมนัสที่ควรเสพ และโสมนัสที่ไม่ควรเสพ กล่าวโทมนัสว่ามีสองอย่าง คือ โทมนัสที่ควรเสพ และโทมนัสที่ไม่ควรเสพ กล่าวอุเบกขาว่ามีสองอย่าง คือ อุเบกขาที่ควรเสพ และอุเบกขาที่ไม่ควรเสพ บุคคลรู้โสมนัสใดว่าเมื่อเสพอยู่ อกุศลธรรมเจริญ กุศลธรรมเสื่อม ดังนี้แล้ว โสมนัสอย่างนี้ไม่ควรเสพ บุคคลรู้โสมนัสใดว่าเมื่อเสพอยู่ อกุศลเสื่อม กุศลเจริญ ดังนี้แล้ว โสมนัสอย่างนี้ควรเสพ ในบรรดาโสมนัสที่ควรเสพนั้น มีทั้งโสมนัสที่มีวิตก มีวิจาร และโสมนัสที่ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร โสมนัสที่ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร เป็นโสมนัสที่ประณีตกว่า ท่านผู้จอมเทพ เรากล่าวโสมนัสว่ามีสองอย่างคือ ควรเสพก็มี ไม่ควรเสพก็มี ดังนี้ ในกรณีแห่งโทมนัสและอุเบกขา ก็มีหลักเกณฑ์ที่ตรัสไว้อย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งโสมนัส ที่กล่าวว่าไม่ควรเสพ เพราะทำให้อกุศลเจริญ นั้นหมายถึงเวทนาที่เกิดจากการครองเรือน ที่กล่าวว่าควรเสพ เพราะทำให้กุศลเจริญ นั้นหมายถึงเวทนาที่อาศัยเนกขัมมะ ไม่เกี่ยวข้องกับเรือน ที่กล่าวว่ามีวิตกวิจารนั้น หมายถึงเวทนาที่เกิดจากการปฏิบัตินับตั้งแต่ปฐมฌานลงมา ที่กล่าวว่าไม่มีวิตกไม่มีวิจารนั้น หมายถึงเวทนาที่เกิดจากการปฏิบัตินับตั้งแต่ทุติยฌานขึ้นไป ถ้าบุคคลเกี่ยวข้องกับเวทนาทั้งสามอย่างนี้ถูกต้อง การทำความเพียรเพื่อละอกุศลและเจริญกุศลจักเป็นไปโดยง่าย